สวัสดีท่านผู้ชม มาพบกับ samang chanel อีกแล้ว มื้อนี้ samang chanel จะพาไปเบิ่งสภาพน้ำท่วมเนาะ ที่ว่ามื้อเช้านี้เนาะ สำอางได้เข้าไปเบิ่งเฟซบุ๊กบ่ หรือว่าอยู่ในเพจหยังต่างๆ กะได้เห็นการรายงานสภาพน้ำท่วมอยู่แขวงไชยะบูลี เพราะว่าระดับน้ำโฮงได้เพิ่มระดับขึ้นอย่างต่อเนื่อง เลยเฮ็ดให้ระดับน้ำล้นตลิ่ง แล้วท่วมบ้านเฮือนของพ่อแม่ประชาชนเนาะพี่น้อง ฉะนั้นเฮาจะไปเบิ่งสภาพนำกันว่าพ่อแม่ประชาชนแขวงไชยะบูลีเฮาจะมีความเดือดร้อน หรือว่าทางการได้ช่วยเหลือหยังแหน่ เฮาจะไปเบิ่งภาพนำกันเลยเนาะ อันนี้ก็คือประมวลภาพที่ว่ามื้อเช้านี้สำอางได้ไปเบิ่งในเพจแต่ละเพจที่เพิ่นเอาลง เจ้า ขออนุญาตรูปภาพจากเฟซบุ๊กของทุกๆท่านเนาะ
เนื่องจากว่าสภาพฝนตกติดต่อต่อเนื่องกันมาหลายวัน เพราะว่ามีรายงานจากกรมอุตุนิยมและอุทกศาสตร์ของประเทศลาวว่าจะมีพายุพัดผ่านทางภาคเหนือของประเทศลาว เลยเฮ็ดให้เกิดมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน แล้วเฮ็ดให้ระดับน้ำแต่ละสายของทางภาคเหนือเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะแม่นแขวงไชยะบูลี ระดับน้ำโฮงแม่นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะตอนเช้าวันที่ 24 เดือน 6 2021 เกิดมีน้ำล้นตาฝั่งเข้าท่วมบ้านเฮือนของพ่อแม่ประชาชนจำนวนหลวงหลาย เฮ็ดให้พ่อแม่ประชาชนชาวแขวงไชยะบูลีได้ถืกอุทกภัยน้ำท่วม ฉะนั้นทางหน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้เข้าไปช่วยเหลือพ่อแม่ประชาชนชาวแขวงไชยะบูลีอย่างฮีบด่วน สำหรับปัจจุบันนี้ประชาชนชาวแขวงไชยะบูลีผู้ที่ถืกอุทกภัยน้ำท่วม แม่นได้ถืกช่วยเหลือขึ้นไปอยู่ที่สูง และไปอยู่ที่ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับการรายงานของแต่ละเพจที่ว่าเพิ่นเอาลงนั้นเนาะ ยังบ่ได้มีรายงานผู้เสียชีวิต แต่ว่าเฮาก็จะติดตามสภาพการน้ำท่วมแขวงไชยะบูลี และก็แขวงอื่นๆ ที่ถืกอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ โดยเฉพาะแม่นอยู่ที่วังเวียงเนาะ เป็นเขตแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศเฮา ก็ระดับน้ำซองก็แม่นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และอยู่แขวงบ่อแก้ว ฉะนั้นพวกเฮาจงเอาใจช่วยพี่น้องทางภาคเหนือผู้ที่ถืกอุทกภัยน้ำท่วม ให้ผ่าพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกัน ก็แน่นอนว่าในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการรักษาระยะห่าง แต่ว่าเฮาก็ต้องช่วยเหลือ
สำหรับการรายงานสภาพน้ำท่วมแขวงไชยะบูลีก็ได้หมดเพียงเท่านี้ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สำอางแหน่เด้อพี่น้อง